สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับเฮียเหิรเนินกี สายปั้นนี่ต้องตามผมแล้วนะครับสายปั้น ทุน100 บาทวันนี้ สายปั้นต้องมาพบกับผมแล้ว เทอร์โบ 10 รอบไป สายปั้นสล็อตนะครับต้องมาเจอผม ติดตามผมได้เลยกับการปั้นนี่ เรานิ่งๆหย่อนค่อยๆไป มา โอ้โหเคไม่มา โอ้โห วายลงมาแล้ว พี่วันนี้แตกดีนะครับทุกคน ไปอีก30 รอบ ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะซอยๆแน่ โห มา แตกโอ้โห ค่อยๆแน่ วันนี้อยู่กับลุงซันต้านะครับ มาบอกกับลุงซันต้า เออ โอ้โห แตกดีทุกคนแตกดี ปั้นได้63 บาท โอ้โห ยังไม่30 รอบเรายังไม่หมด เอา โอ้โหฟ้ามีตา Ready go free spin โอ้โหฟ้ามีตาครับทุกคน ฟ้ามีตาให้กับสายปั้น พวกทุนน้อยๆครับมาดูผมติดตามผมได้ ใช้ทุนแค่100 เดียวครับสายปั้น ซองมาแล้ว 10 20 30 10 20 30 40 10 20 30 40เฮ้ย อย่า เพิ่งหมด ช่วยผมไว้ วันนี้จะพยายามไม่หลับนะครับทุกคน ภาคอยู่แล้วผมนั่งหลับ คลิปที่แล้วนะคลิปแรกเลยนะ พูดอยู่ หลับ แล้วตื่นมาพูดต่อ โอ้โห34 คูณ2 60 กว่าบาท ขอบคุณพระเจ้า อ๋อเบส2 บาทหมุน ขึ้นมาเป็น200แล้วใส่ปั้นวาย มาโอ้โห มา60 บาท เดี๋ยวเราต้องขึ้นแล้วเราเริ่มมีกำไรแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเบสละ5 บาทก่อนค่อยๆขยับนะครับ2 ไป 5 5 ไป 10โอ้โห45 บาท แน่นอนอยู่แล้ว ลุงซานต้าจะไม่หลับนะครับวันนี้ เฮียเหิน หลับบ่อยไม่ได้เดี๋ยวไม่มีคนมาดูนะครับ30 รอบไป เบลละ5 บาทละ ปั้น มาวายวายลงมายังไงก็มา วายเชื่อม176 เริ่มขยับ เบสเรายิ่งสูงนี้เงินเรายิ่งมาอุ้ย ซอง อย่านิ่ง อย่านิ่งครับ นิ่งไปแล้ว วายเรามา โอเค โอ้โห เรียบร้อย free spin ดูครั้งที่แล้วเท่าไหร่ ครั้งที่แล้วได้เท่าไหร่65 บาท ฟ้าต้องมีตาบ้าง ส่วนบันดาล ซองอ่างเปาให้ข้าเถิด โอ้โหอย่านิ่ง ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ทองมาแล้วนี่ มาแล้วหนึ่งซอง เฮียเหินได้แล้วครับหนึ่งซอง เฮียเหินเนินกีนะครับ ยิ้มก่อนทองมา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เรียบร้อย สองซอง บุหรี่สองซอง เน้นๆ สองเจโบ โบคู่โบคู่ โอ้โหคูณไม่หยุดไม่หย่อน10 20 30 40 10 20 30 40เดี๋ยวเพิ่งหมดเดี๋ยวเพิ่งหมด ช่วยไหมมีช่วยมาช่วยอีกไหม มาช่วยอีกแล้วโอ้โห มาช่วยอีกแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ การปั้นต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับ โชคลาภจริงๆผ้าเจ็ดสีต้องเข้าแล้ว โอ้โหถอนครั้งนี้ต้องไปซื้อผ้าเจ็ดสีก่อนเลยค่อยไปนวด มาท้อง โอ้โห10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40 คูณไม่หยุดไม่หย่อน ไม่หยุดไม่หย่อน โอ้โห ปั้นจาก100 เดียว โอ้โหครั้งนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย คุณไม่ไหวตาลาย นก หรือเลิกดีไหมเนี่ย เลิกดีไหม อุ้ยเป็น 2,000 กว่าแล้ว ยังเหลือนี่อีก20 กว่ารอบมีสิทธิ์ free spin อีกถ้าเราโชคดี มาไป วายมาแล้ว มา Why you with me โอ้โห100 184 มาวาย มีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เข้า free spin อีก โอ้ย100 185อุ้ยวายมาบานเลย วาย อุ้ย โอ้โห100 162มาไม่หยุด อุ้ยจะ 3,000 แล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ถอนให้เลย ปั้น100ถอน 3,000 โอ้โห เอาไงดีเนี่ย โอ้ 3,000 แล้ว 300 300โอ้โห โอ้ my god พี่สปิน สุดท้ายแน่นอน สุดท้ายและท้ายสุด ไหลยาวๆกับต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับ โอ้โห ซองอย่าเพิ่งหมด ไม่นิ่งยังอย่านิ่ง อาเจกอาม่าอยู่ไหนครับอย่านิ่งอย่านิ่ง เจกอาม่าอย่านิ่ง มา ซอง โอ้โห ตัวเลขเยอะมีกำลังใจแต่คูณอยู่ไหน อย่าเพิ่งหมดอย่า อย่า อย่าโอ้โห แค่นี้ก็เอานะครับ คูณ5 บาท 5 35 170นะครับ อายุ โอ้โห ไหลยาวๆไหลไม่หยุด ต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับ ทุกคนก็ลงทุนตามผมได้ ตามเฮียเหินได้ทุกวัน โห งบน้อยก็ปั่นได้นะครับ100 เดียวนะครับตอนนี้ ถอน 3,000 โอ้โห เน้นๆ แบ่งนวดแบ่งกินข้าวแบ่งซื้อผ้าสามสีโอ้โหสบาย หรือว่าซื้อ free spin ดี ไม่เอาดีกว่า พอเท่านี้ดีกว่า สายปั่น ติดตามผมได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องเฮียเหินเนินกีนะครับ พาทุกคนมาปั่น แบบได้ตังค์จริงนะครับคลิก ตามลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ